กัตตะเวทีนั่นในภาษาคนก็หมายถึงตอบสนองคุณของผู้ที่มีคุณเรียกว่ากัตตะเวทีส่วนในภาษาธรรมนั่นได้แก่การกระทำที่คนอื่นรู้ว่าเรารับรู้สิ่งที่เขากระทำแก่เราจะเป็นการสนองคุณหรือไม่สนองคุณก็ไม่เป็นประมาณ แต่เป็นการกระทำที่คนทั่วไปรู้ว่าเรารับรู้ในสิ่งที่เขากระทำแก่เรา,เราก็เรียกว่ากะตะเวทีตามตัวหนังสือแปลว่าทำให้รู้สิ่งที่เขากระทำแล้วแก่เราในภาษาคนเรามีความหมายทางศีลธรรมคือจะต้องตอบสนองบุญคุณ แ่ผู้ที่กระทำแก่เราในภาษาธรรมนี้เป็นคำกลางๆเป็นการแสดงกระทำออกมาให้รู้ว่าเรายอมรับรู้สิ่งที่เขากระทำแก่เรา